เงี้ยเห่าทัก
ไม่กัดไม่อะไร ไม่อาบนะช้าง
ไม่เห่า
น้ำไม่อาบเลยล่ะ
อะไรต้องอะไร
ช่องแปดครับ
ช่องแปด
เช็คอุณหภูมิเหลือสิบสี่องศาเองเมื่อกี้
ถ่ายทำไมอ่ะ
ข่าวช่องแปดครับป้า
แต่ล้างช้างไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้โหจอดรถไม่ได้แล้วมันขึ้นหลังคาเลย ใช่
ถังนอนเฉยๆลูก
โอ้โหใส่ชุด ชุดสีชมพูหวานจะมาดุทำไมเนี่ยเนี่ยเห่าทัก
ไม่กัดไม่อะไร
นั่งเฉย
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ